สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อแม่ของน้องอิงสุสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ พบพ้อกับ FC พลังเงียบพวกเราครับพี่น้อง มาพบมาจากันครับเพื่อเอาครับ เมื่อนี้น้องอิงครับพี่น้อง ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ ของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ เนี่ยเพิ่นได้โพสต์2 ชั่วโมงที่แล้วครับบิ๊กภูมิรินทร์ ผู้แต่งเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย แล้วก็อีกหลายๆผลงานเพลงหลายๆศิลปิน ล่าสุดก็แต่งเพลงนี่เลยครับพี่น้อง สร้างผสมน้องฮักนี่ ที่ พี่จินตลาครับน้องวิง featuring กันนี่ครับพี่น้อง คู่บิ๊กนี่แหละครับอาจารย์บิ๊กนี่แหละครับ ย่อคันคู่รับลูกศิษย์คนล่าสุดอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง คำว่าหมอลำมีสิ่งที่ต้องให้เราเรียนรู้อีกมากมาย ทั้งจังหวะทำนองการเป็นหมอลำต้องเฝ้าคอยฝึกฝนและพัฒนา ต่อยอดฝีมือของตัวเอง เพื่อไปเป็นต้นแบบและถ่ายทอดให้ รุ่นหลังได้สืบสาน ต่อกันลงไป ให้อีหลาตั้งใจเอาเด้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแฮชแท็กภูมิรินทร์ นี่นะครับน้องอิงครับพี่น้อง บ้านเพิ่นก็บ่ไกลกันเนาะ น่าจะห่างกันบ่ถึง10 กิโลหรอกครับคนจังหวัดเดียวกัน คนศรีสะเกษด้วยกันน่าจะอำเภอเดียวกันมั้งพ่อ น่าจะคนอำเภอเดียวกัน พี่น้องอาจจะคนละตำบลเนาะอำเภอเดียวกัน เพราะงานมันเกิดน้องอิงเนี่ยอาจารย์บิ๊กก็ได้มาอยู่พี่น้องเห็นอยู่ ช่วงงานมันเกิดน้องอิงอาจารย์บิ๊กก็ได้มาร่วมงานวันเกิดของน้องอิง นี่แหละครับน้องอิงครับ โอ้มีคู่เพลง2 คนเลยครับอยู่ศรีสะเกษ อาจารย์บิ๊กแล้วก็คู่ต่ำนักคลินทร์2 คนเลยครับ ฝึกฝนไปเลยครับน้องอิงครับ พัฒนาไปเลย ยังพัฒนาได้อีกหลายครับสำหรับน้องอิงอายุเพิ่ง18 ปีเองพี่น้อง โอ้ก็ถือว่าเป็นคู่เพลงแห่งยุคเลยเด้อพี่น้อง อาจารย์บิ๊กอะไรเนาะครับเนาะ แต่ละผลงานแต่ละเพลงของเพิ่นโอ้พี่น้อง30 ล้าน ขึ้นแล้วพี่น้องบางศิลปิน เอิ้นฮักนางเอกน้อย สิทะยานสู่20 ล้านวิวแล้วพี่น้อง ผลงานสร้างชื่อที่อาจารย์บิ๊กแต่งให้น้องอิง บ่แน่ครับ ผลงานเพลงต่อไป ที่บอสโจวางแผนไว้อาจจะเป็นอาจารย์บิ๊กนี่อีกก็ได้ครับพี่น้องก่อนล่ำ ที่จะ ผลงานเพลงต่อไปของน้องอิงก่อนเปิดวง โปรเจกต์ต่อไปของน้องอิงครับพี่น้อง อาจจะเป็นอาจารย์บิ๊กก็ได้ บอสโจก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ครับพี่น้อง บอสโจได้เข้ามาคอมเมนต์ นี่ครับบอสโจได้เข้ามาในคอมเมนต์ครับพี่น้อง เมืองแง่งลูกสาวเด้อคู่ อาจารย์บิ๊กผู้มารินก็ตอบครับรับปากพ่อว่าสิสอนให้สุดความสามารถ ครับพ่อโจนี่ครับ บอสโจได้คอมเมนต์ไปครับพี่น้องบอสโจได้คอมเมนต์ไป ทาง Facebook ส่วนตัวของอาจารย์บิ๊กเนาะที่มันโพสต์ สุดยอดลูกสาวพัฒนาเจ้าของตลอดเวลาขอให้ประสบผลสำเร็จ นำมาโชว์พ่อแม่ FC ฝึกฝนตลอดครับพี่น้อง อีหลาตั้งใจเอาเด้อลูกนะครับคอมเมนต์ครับปังๆโชคมัน นะครับ ถ้าพี่บิวนี่ก็ พี่บิว บิวจิตชริยานี่ก็คอมเมนต์มาเลยพี่น้อง ครั้งแท้เนาะบัดนี้ครับว่า โอ้มีแต่ศิลปิน เบอร์ใหญ่ครับ มาคอมเมนต์ สุดยอดค่ะลูกขอให้อีหลาสมหวังนะคะ ตั้งใจลูกสาวสุปตาหน่อย ล่อๆขอให้ปังๆครับ นี่นะครับอาจารย์บิ๊กก็เป็นคู่เพลงแห่งยุค น้องอิงก็เป็นหมอลำแห่งยุคคือกันครับพี่น้อง ผมว่าอาจารย์บิ๊กก็สิสอนเต็มที่ครับคือเพิ่นรับปากบอสโจไว้เหมือนครับในคอมเมนต์นะพี่น้อง นี่แหละครับการบ่หยุดพัฒนา บ่เป็นน้ำเต็มแก้วของน้องอิงครับมันศึกษาหาความรู้หาศาสตร์ ทางการร้องการล่ำเรื่อยๆครับพี่น้อง มาพัฒนาตัวเอง วันนี้พ่อแม่ FC ก็รอลุ้นนี่ครับวันนี้ รอลุ้นผลงานน้องอิงแล้ววันนี้ รอลุ้นการพัฒนาการของน้องอิงเนาะ ต่อยอดไปเรื่อยครับ นี่ครับเพิ่นว่าผมว่าสิดังอีกโดนครับพี่น้องเพราะน้องอิงบ่หยุดพัฒนาครับ สิดังไปอีกโดนๆเลยล่ะ บ่แม่นว่าดังแล้วสิหยุดพัฒนานี่ครับนี่น้องอิงยังเรียนรู้ตลอดซ้อมเพลงตลอดได้พี่น้องขนาดอยู่บ้านอยู่ซองนี่ก็ซ้อมครับซ้อมครับ ดีข้อดีของน้องอิงอย่างหนึ่งคือเป็นคนมีความจำเร็วพี่น้องจำเร็วไหม ความจำดีดีน้องอิงความจำเป็นเลิศเลย มือแรกเขาเห็นหน้าเวทีนี่ขี้เมืองโทรศัพท์อยู่พี่น้อง ครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ เมืองเหนืออยู่ หลังจากนั้นแป๊บเดียวเลยพี่น้องน้องยิงบ่เมืองแล้วบ่เมืองเหนือแล้วความจำมันเดือสุดยอดเลย เพราะว่าน้องยิงมีความจำที่เป็นเลิศเลยแหละ แล้วก็ สมาธิของน้องยิงเนี่ยสองอย่างเนี่ย ความจำกับสมาธินี่เป็นเลิศเลยครับสังเกตเบิ่งครับพี่น้องแม่นบ่ แป๊บเดียวน้องยิงจำเนื้อได้เลยล่ะเพลงมาใหม่ๆก่อนลำใหม่ๆน้องยิง สิเบิ่งเนื้ออยู่แป๊บเดียวเบิ่งมือหรือมือหรือสองมือครับ สอบมือหรือสองมือน้องยิงกับบ่เบิ่งแล้วเนื้อ นี่ครับข้อดีของน้องยิงคือร้องเพลงได้หลากหลาย แล้วก็ร้องเพลงได้หลาย หลายเพลง แล้วก็ความจำน้องยิงดีความจำเนื้อเพลงดีจำไว้จำทำนองไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องเป็นมีคนสมาธิสูงพี่น้อง เห็นป่ะครับมือก็ร้องมือก็จับจับมือปากก็ร้องสมองก็ต้องจำเพลงจำเนื้อเพลงมือก็ต้องจับ FC รับพวงมาลัยปากก็ต้องร้อง นี่เห็นป่ะประเทศได้หลายอย่างพร้อมกันคือน้องยิงนี่ข้อดีน้องยิงนี่นะครับคือจำเนื้อเพลงได้ไวอีหลีจำทำนองเนื้อเพลงได้เร็วอีหลีครับ อีหลีเลยครับสังเกตมั้งเนี่ยพี่น้อง ผมสังเกตมาปีหนึ่งปีกว่าตั้งแต่น้องยิงเข้ามาวงการใหม่นะพี่น้องเพราะว่าน้องยิงนี่จำเนื้อเพลงได้เร็วแฮงจำทำนองได้เร็วแฮงครับ มือครั้งสองครั้งอาจจะเพิ่มในของแต่ว่าครั้งที่สามที่สี่ไปเนี่ยเริ่มคล่องแล้ว คันเข้าปากมันได้ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ม่วน แล้วก็น้องยิงบ่ยอมแพ้พร้อม อันมีคนมาแซะมันหยังนี่น้องยิงข้างมัก ยังอยากร้องให้ได้ บ่ยอมแพ้ นี่ครับข้อดีของน้องยิงครับ มันนี้ทางศรีสะเกษก็มีครูสองคนแล้วเนี่ยครูน้องยิงสอนร้องเพลง สอนร้องสอนลำ อาจารย์บีกับครูต่อมนักลินแล้วบัดนี้ นี่แหละครับ ความหนามาเต็มแก้วของน้องอิง เรียนรู้ไปเลยครับบ่จบบ่สิ้น พัฒนาฝีมือไปเลยครับยังเก่งขึ้นเรื่อยพี่น้องบัดนี้ เก่งขึ้นเรื่อยได้แหละครับ ต้อนรับการเปิดฤดูกาลใหม่ครับพี่น้อง พัฒนาฝีมือไปครับจนฮอดเปิดฤดูกาลใหม่จนไปเรื่อยๆไปแล้วพี่น้อง10 ปี20 ปีไปแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทครับพี่น้องสวัสดีครับผม